เป็นที่ที่ช่างภาพวิดีโอเข้ามา
อ่ะพี่ฟังนะ
เออเออ สวัสดีครับแฟนเพจกรมประชาสัมพันธ์วันนี้สำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดกรมประชาสัมพันธ์นะครับนำทุกท่านมาติดตามภารกิจ ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับพร้อมคณะวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีมีภารกิจเดินทางตรวจเยี่ยมนะครับแล้วก็ติดตามในส่วนของการส่งออกผลไม้คุณภาพไปยังประเทศจีนนะครับรวมไปถึงประเทศอื่นๆด้วยวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพร้อมคณะ เมื่อช่วงสักครู่ที่ผ่านมานะครับเดินทางไปที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีไปดูในเรื่องของการผลิตทุเรียนคุณภาพ ที่สวนทองนวลจันทร์เป็นอีกหนึ่งสวนนะครับที่มีการทำทุเรียนคุณภาพนะครับแล้วก็มีการปลูกทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์จุดนี้นะครับเป็นจุด อีกหนึ่งจุดที่สำคัญในการส่งออกผลไม้นะครับจุดนี้คือบริษัทดราก้อนเฟรชฟู้ดจำกัดอยู่ที่หมู่สองตำบลมะขามอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับ จุดนี้ก็จะมีในส่วนของการทำทุเรียนแล้วก็การทำมังคุดเพื่อที่จะส่งออกไปยังประเทศจีนนะครับเป็นอีกหนึ่งโรงคัดบรรจุหรืออีกหนึ่งโรงนะครับที่ มีการส่งออกผลไม้ไปยังต่างประเทศนะครับ ตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านเศรษฐาทวีสินก็ เดินทางมาถึงบริษัทดราก้อนเฟรชฟู้ดจำกัดเรียบร้อยแล้วนะครับมีคณะผู้บริหารของของบริษัทมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับท่านธวัชชัยนามสมุทรนะครับรวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการนะครับร่วมให้การต้อนรับนะครับซึ่ง วันนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางนะครับมาดูในเรื่องของการส่งออกทุเรียนนะครับไปยังประเทศจีนนะครับ ด้านข้างท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็จะมีนะเราก็จะเห็นรถทุเรียนนะครับ ที่รอลงทุเรียนเพื่อที่จะ ทำการดำเนินการคัดแยกนะครับเพื่อที่จะส่งไปยังต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางมาดูในส่วนของขั้นตอนต่างๆนะครับที่จะดำเนินการนะฮะดำเนินการส่งออกผลไม้นะครับนี่มีการทักทาย พี่น้องเกษตรกรนะครับในพื้นที่นะครับที่มารอให้การต้อนรับนะครับ แล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีก็จะ ดูในส่วนของนี่ครับเราก็จะเห็นนะการนำทุเรียนนะฮะที่ออกจากสวนแล้วก็บรรทุก รถรถแซงนะครับรถติดแซงนะฮะชาวบ้านเขาเรียกกันว่ารถแซงนะครับแล้วก็บรรทุกใส่ หลังกระบะมาจนเต็มเนี่ยรถแซงเนี่ยถ้าบรรทุกได้เต็มไม่มีแคปนะครับก็จะบรรทุกได้อยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้า ตันนะฮะจากนั้นรถดังกล่าวเนี่ยก็จะวิ่งเข้าสู่โรงคัดบรรจุ มาทำการ กลับมาทำการในส่วนของการคัดนะฮะทุเรียนแต่ละลูกนะครับแต่ละลูกก่อนนะฮะ มาดูว่าทุเรียนแต่ละลูกเนี่ยมี ขนาดเท่าไหร่นะฮะมีขนาดเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาดูเบื้องต้นในเรื่องของคุณภาพแต่ละลูกก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการต่อไปนะครับหลังจากมีการนำรถเนี่ย เข้าสู่ลงมีการนำทุเรียนนะฮะ ออกจาก ลงจากรถแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาก็คือครับขั้นตอนต่อมาก็คือ การที่จะดำเนินการ แพ็ค หรือว่าการนำลงกล่องนะครับแต่ก่อนที่จะมีการนำลงกล่องเนี่ยก็จะมีการ ชุบนะชุบขมิ้นเราจะเห็นว่าทุเรียนลูกเหลืองๆเนี่ย มีการชุบขมิ้นข้อดีของการชุบขมิ้นนะครับนอกจากจะได้สีที่สวยขึ้นแล้วนะครับก็จะมีในส่วนของการป้องกันเชื้อราด้วยนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ขั้นตอนต่างๆในการที่จะทำนะครับซึ่งครับ จุดนี้นะครับก็มีท่าน นายกรัฐมนตรีนะครับตอนนี้กำลังสอบถามถึงกระบวนการต่างๆในการที่จะ ดำเนินการนะครับส่วนของการ ส่งออกผลไม้นะครับหรือว่าทุเรียนนะครับกองที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่เนี่ยกองนี้เป็นทุเรียนหมอนทองทั้งหมดนะครับ ทุเรียนหมอนทองทั้งหมดแล้วก็ผ่านกระบวนการการชุบขมิ้น ผ่านกระบวนการในส่วนของการป้ายน้ำยาที่คั่ว เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็จะใช้เวลาหนึ่งคืนในการที่จะ ผึ่งให้แห้งนะครับก็จะใช้วิธีการ ครับใช้วิธีการผึ่งนะครับใช้วิธีการผึ่งลมนะฮะโรงคัดบรรจุหรือว่าลงเนี่ยเราก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่จะเปิดให้โล่งๆนะเพื่อที่จะมีพื้นที่ในส่วนของการนำทุเรียนมาผึ่งลมนะครับหลังจากการทำผึ่งลมเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเป็นเวลาหนึ่งคืนจากนั้นก็จะนำทุเรียนเนี่ยบรรจุลงกล่อง หนึ่งกล่องเนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ประมาณสิบแปดกิโลกรัมนะฮะหลายคนสงสัยว่ากล่องทุเรียนที่มีการส่งออกไปเนี่ย มีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับหนึ่งกล่องเนี่ยเขาจะชั่งก่อนที่จะนำลงกล่องนะครับ บางครั้งบางกล่องเนี่ยก็อาจจะมีสี่ลูกสามลูกก็แล้วแต่ว่า น้ำหนักของทุเรียนลูกนั้นๆนะครับมีมีน้ำหนักเท่าไหร่แต่หนึ่งกล่องจะมีนะฮะน้ำหนักไม่เกินสิบแปดกิโลกรัม นี่คือมาตรฐานนะครับในเรื่องของการที่จะนำลงกล่อง เมื่อนำลงกล่องแล้วนะครับเมื่อนำลงกล่องแล้วก็จะสู่กระบวนการในส่วนของการที่จะโหลดสินค้านะครับโหลดสินค้าหรือว่าการนำสินค้าเหล่านี้นะครับเตรียมที่จะขึ้นไป บนตู้คอนเทนเนอร์เพื่อทำการส่งออกต่อไปแต่กระบวนการก่อนที่จะมีการนะฮะก่อนที่จะมีการ ดำเนินการส่งไปยังต่างประเทศเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนในส่วนของ การตรวจต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้ได้มาตรฐานให้ได้ตามข้อกำหนดและก็หลักเกณฑ์ของประเทศปลายทางนะฮะอย่างเช่นนะอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับว่าอาการที่จะส่งทุเรียนไปยังต่างประเทศเนี่ยก็จะมีการตรวจในส่วนของศัตรูพืชด้วยจุดนี้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ ในด่านตรวจพืชนะครับมาทำการตรวจนะครับไม่ใช่ตรวจพืชเพียงอย่างเดียวตรวจ ในส่วนของหลักเกณฑ์ต่างๆที่ ประเทศปลายทางได้กำหนดอย่างเช่นในเรื่องของการตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็มาดูในเรื่องของ ขั้นตอนในการ ตรวจคุณภาพนะครับของ เนื้อทุเรียนนะครับเราก็จะได้ยินคำว่าการตรวจแป้งในเนื้อทุเรียนนะครับก่อนทำการส่งออกจะมีการสุ่มตรวจทุเรียนที่มีการส่งออกทุกล็อตนะครับว่า มีปริมาณแป้งในเนื้อทุเรียนมากน้อยแค่ไหนนะครับผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นทุเรียนหมอนทองต้องมี น้ำหนักเปอร์เซ็นต์ เนื้อแห้งนะครับไม่เกิน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าต่ำกว่านี้ถือว่าเป็นทุเรียนข้อด้อยคุณภาพหรือว่าทุเรียนอ่อนนะครับซึ่ง ซึ่งก็จะมีการตรวจนะครับก่อนที่จะมีการส่งออกไปยังต่างประเทศแต่นโยบายของ จังหวัดจันทบุรีจังหวัดระยองแล้วก็ในพื้นที่ของจังหวัดตราดในภาคตะวันออกเนี่ยก็จะมีในส่วนของมาตรการนะครับ ในมาตรการครับมาตรการในการที่จะป้องกันปัญหาทุเรียนด้อยคุณภาพหรือว่าทุเรียนอ่อนอย่างเช่นในเรื่องของ การตรวจนะเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งก่อนที่จะมีการตัดนะฮะ เกษตรกรรายใดที่จะมีการตัดทุเรียนจะต้องมีการเอาทุเรียนเนี่ยไปตรวจนะครับใน หน่วยงานภาครัฐที่มีการให้บริการเป็นการให้บริการฟรีนะครับก่อนที่จะมีการตัดเพื่อที่จะส่งขายเป็นแล้วก็จากนั้นนะครับจากนั้นก็สามารถที่จะตัดทุเรียนได้นะครับรวมไปถึงมีการกำหนดวันเก็บเกี่ยวหรือว่าวันตัดทุเรียนแต่ละสายพันธุ์ทั้งนี้ก็จะเป็นแนวทางนะครับในการที่จะป้องกันปัญหาในเรื่องของทุเรียนด้อยคุณภาพนะครับตอนนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับรวมไปถึงผู้บริหารของดราก้อนเฟรชฟู้ดนะครับก็มีการพูดคุย แลกเปลี่ยนนะครับในเรื่องของ การส่งออกผลไม้นะครับไปอย่างต่างประเทศโดยมีท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีท่านมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์นะครับ ร่วม พูดคุยด้วยนะครับหลังจากทำการลงกล่องเรียบร้อยแล้วนายกรัฐมนตรีตอนนี้เดินทาง มาดูในเรื่องของการบรรจุภัณฑ์นะครับจุดนี้ก็จะเป็น จุดที่เมื่อนำทุเรียนลงกล่อง packing เรียบร้อยแล้วเตรียมที่จะ นำขึ้น รถนะครับรถตู้คอนเทนเนอร์เพื่อ ส่งออกไปยังต่างประเทศจุดนี้ก็จะมี มีการกำหนดนะครับว่าทุเรียนแต่ละกล่อง จะต้องใส่ตู้คอนเทนเนอร์ไหนมีเที่ยวที่ชัดเจนนะครับหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์หลายคนสงสัยว่ารถตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมีน้ำหนักในการขนส่งสินค้าแต่ละชนิดเนี่ย จำนวนมากน้อยแค่ไหนนะครับก็มีน้ำหนักอยู่ประมาณสิบแปดตันด้วยกันสิบแปดตันนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่มีการส่งออกไปทางบก ทางเรือนะครับก็น้ำหนักอยู่ประมาณนี้นะครับสิบแปดตันนะครับสิบแปดตันสิบแปดถึงสิบเก้าตันแล้วก็เงื่อนไขหรือว่าข้อกำหนดของประเทศปลายทางที่มีการ กำหนดไว้ในเรื่องของการส่งออกผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนนะครับก็จะเป็นในส่วนของการระหว่างการในการขนส่งเนี่ยต้องใช้ตู้คอนเทนเนอร์ที่มีเครื่องปรับอากาศหรือว่ามีห้องเย็นด้วยนะถ้า ถ้าถ้าไม่ใช้หรือว่าไม่ดำเนินการตามนี้นะครับก็ถือว่าไม่เป็นไปตามเงื่อนไขแล้วก็หลักเกณฑ์ของประเทศปลายทางแล้วก็ที่สำคัญอาจทำให้ผลไม้เนี่ยได้รับความเสียหายโดยเฉพาะทุเรียนนะครับถ้าอยู่ใน สภาพอากาศที่ที่ร้อนเนี่ยอาจจะทำให้เสียหายได้นะครับตอนนี้นายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินนะครับก็ ตอนนี้นะครับมา หลังจากดูกระบวนการการขั้นตอน ครับครับขั้นตอนการส่งออกนะครับผลไม้แล้วนะครับตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรี ก็ กำลังครับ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  เดี๋ยวจะมีการโชว์นะครับปอกทุเรียนให้ท่านนายกได้ได้ชิมนะครับ ตอนนี้ทางบริษัททางทีมงานก็ อ่า อ่าครับ ทุเรียนที่อยู่บนโต๊ะนะครับเป็นทุเรียนพันธุ์ น่าจะเป็นหมอนทองนะครับท่านผู้ชม นี่ท่านนายกรัฐมนตรีกำลังที่จะ โชว์ในส่วนของการปอกทุเรียนนะครับ ครับในการปอกทุเรียนนะครับนี่ นะครับ ดูท่าทางท่าน น่าจะ ปอกมาบ้างแล้วเคยปอกมาบ้างแล้ว สีของทุเรียนเห็นไหมเห็นไหมครับอ๋อสีสวยน่ารับประทานเป็นอย่างยิ่งนะครับ อ่า ถ้าดูสีแล้วไม่น่าจะใช่พันธุ์หมอนทองนะครับ <laughs> ต้องขออภัยท่านท่านผู้ชมด้วยเนี่ยเขาอยู่ไกลอยู่ไกลครับต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ พี่ๆสื่อมวลชนก็ติดตามเดินทางมา ร่วมทำข่าวนะครับการลงพื้นที่ของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ จังหวัดจันทบุรีนะครับในเรื่องของการ ดูการผลิตนะครับทุเรียนคุณภาพเพื่อการส่งออกมาดูในเรื่องของกระบวนการการส่งออกผลไม้ไปยังต่างประเทศนะครับ มีท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะครับท่านชยานะครับ ท่านชยาเนี่ยเมื่อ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 ประมาณสักเดือนที่แล้วก็เดินทางลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเช่นเดียวกันนะครับมาดูในเรื่องของการส่งออกผลไม้ช่วงนั้นเป็นช่วงของลำไย ที่มีการส่งออกนะครับ วันนี้นะครับนอกจากจะ ท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาที่บริษัทดราก้อนเฟรชฟู้ดแล้วนะครับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่จุดนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางไปที่บริษัทเกาฟงนะครับซึ่งเป็นผู้ส่งออกผลไม้นะครับรายใหญ่อีกหนึ่งแห่งนะครับของจันทบุรีรวมไปถึงของภาคตะวันออกด้วยนะครับ ที่ที่นั่นเนี่ยก็จะมีการส่งออกทุเรียนนะครับทั้งทุเรียนสดนะครับผลสดรวมไปถึง ทุเรียนแช่แข็งนะครับรวมไปถึงทุเรียนแปรรูปด้วยที่นั่นมีไอศกรีมทุเรียนที่อร่อยมากนะครับใครมีโอกาสลองไปแวะ ชิมกันได้ท่านนายกรัฐมนตรีเชิญชวนนะครับพี่น้องสื่อมวลชนได้ร่วมนะฮะได้ร่วมกิน ทุเรียนคุณภาพนะฮะทุเรียนคุณภาพหลายคนได้ลิ้มลองแล้วว่าเป็นอย่างไรนะครับใครที่ ชื่นชอบในเรื่องของผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนเนี่ยก็ ช่วงนี้นะครับจันทบุรีนะครับมี การจำหน่ายทุเรียน สองข้างทางเนี่ยมีหมดนะครับใครเดินทางมาที่จันทบุรีก็จะเห็นนะครับสองข้างทางมีการจำหน่ายทุเรียน ตลอดนะครับตั้งแต่ชลบุรีระยองจันทบุรีรวมไปถึงพื้นที่ของจังหวัดตราดนะครับ ตอนนี้ หลังจากเสร็จสิ้นในเรื่องของการปอกทุเรียนโชว์พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ร่วมชิม ทุเรียนคุณภาพแล้วนายกรัฐมนตรีก็ร่วมกับ ผู้บริหารของบริษัทดราก้อนเฟรชฟู้ดจำกัดนะครับ ร่วมกันถ่ายรูปกับ ทีมผู้บริหารนะครับรวมไปถึง หัวหน้าส่วนต่างๆด้วยนะครับ บรรยากาศในวันนี้ก็ต้องบอกว่า นอกจากท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาติดตามตรวจเยี่ยมนะครับแล้วก็ดูในส่วนของขั้นตอนการดำเนินการส่งออกผลไม้นะครับในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็มีพี่น้องเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรรวมไปถึงชาวบ้านในพื้นที่ก็ เดินทางมายื่นหนังสือนะครับเพื่อที่จะให้นายกรัฐมนตรีรวมไปถึงคณะเนี่ยได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับอย่างเช่นในเรื่องของ ปัญหาภัยแล้งที่มีการยื่นหนังสือไปก่อนหน้าที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาถึงนะครับปัญหาในเรื่องของ ผลผลิตทางการเกษตรบางบางชนิดที่ตอนนี้ราคาราคาเริ่มลงนะครับอย่างเช่นมังคุดนะครับรวมไปถึงนะครับปัญหา ในเรื่องของเส้นทางคมนาคมต่างๆที่ยังไม่ได้รับการ ดูแลหรือว่าแก้ไขนะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ มีการมอบหมายให้ศูนย์ดำรงธรรมสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้ เป็นตัวแทนรับเรื่องร้องเรียนหรือว่าปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านหรือว่าพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เรียบร้อยแล้วก่อนที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินทางมานะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้เราก็จะเห็นภาพบรรยากาศ ในส่วนของการเดินทางมาให้การต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับของพี่น้องเกษตรกรรวมไปถึง ผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่ด้วยเสร็จสิ้นภารกิจตรงจุดนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินทางต่อไปที่เกาฟงนะครับบริษัทส่งออก ผลไม้นะครับแล้วก็ ผลไม้สดผลไม้แช่แข็งนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับในส่วนของการเยี่ยมชมหรือว่าดูในส่วนของกระบวนการส่งออกผลไม้ไปยังต่างประเทศนะครับและจากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางต่อไปที่จังหวัดระยอง ไปติดตามรวมไปถึงไปมอบนโยบายการแก้ไขปัญหานะครับในเรื่องของ เมื่อเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเราก็จะได้เห็นว่ามีไฟไหม้นะครับที่โรงงานเก็บสารเคมีนะครับซึ่งก็ส่งผลกระทบให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆเนี่ยได้รับความ ได้รับผลกระทบนะครับได้รับผลกระทบท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางไป มอบนโยบายในส่วนของการให้ความช่วยเหลือ พี่น้องที่ได้รับผลกระทบต่างๆเดี๋ยวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เข้าไปดูนะครับ ครับ ครับ นี่นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ กำลังที่จะเดินทางต่อไปที่ โรงคัดบรรจุเกาฟงนะฮะเกาฟงนี่ก็จะอยู่แถวเนินสูงนะครับ อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีถ้าบอกว่าที่บ้านเนินสูงเนี่ยเป็นจุดที่มีโรงคัดบรรจุมีลงมากที่สุดในประเทศไทยนะ ครับมากที่สุดในประเทศไทยนะครับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการถ่ายทอดสดผ่านทางเพจกรมประชาสัมพันธ์กับภารกิจท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินที่เดินทางมาตรวจเยี่ยม การส่งออกผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนนะครับไปยังต่างประเทศครับวันนี้ทีมงานทุกท่านขอบคุณครับ